อ่ะโอเคครับทุกคนวันนี้ผมนั้นได้ไปเจอ โพสต์ของผู้สร้างเกมนะทุกคน ซึ่งโพสต์นี้เป็นโพสต์ที่แบบว่าน่าสนใจมากๆนะทุกคน ซึ่งเหมือนว่าจะเป็นกิจกรรมใหม่นะทุกคนเป็นแบบ Barn Find ทุกคนก็คือเหมือนจะล่าชิ้นส่วนรถนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปดูกันเลยนะนี่นะทุกคน นี่เขาลงภาพมาให้เราแค่นี้นะผมก็งงเหมือนกันว่ามันคือ ชิ้นส่วนอะไรก็ไม่รู้อ่ะผมก็ดูไม่ออกนะ SC ก็ไม่ใช่มันพวกอะไรด้านในเนี่ยมัน ยังไงเขาเรียก ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันคือชิ้นส่วนอะไรนะที่เขาเอาภาพมาลง นี่อาจจะเป็นหนึ่งในการแอบดูที่ยากที่สุดของเราคุณคิดว่าเราจะมาสัปดาห์นี้หรือไม่ คำแนะนำมันเร็วมากและเจ๋งมาก เร็วมากและเจ๋งมากผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคนว่ามันคืออะไรกันแน่แต่ว่าผมเห็นคอมเมนต์ของคนคนหนึ่งนะแบบน่าสนใจมากคอมเมนต์นี้ นี่เป็นพ่อหนุ่มชาวรัสเซียคนนี้นะเนี่ยนะทุกคนคอมเมนต์ของเขานะมันจะเป็นกิจกรรมล่าชิ้นส่วนก็ Barn Find ก็แบบการล่านะทุกคน This car will be at ก็คือรถที่จะเข้ามาใหม่ และเพื่อนของฉัน ก็พบเจอบั๊ก เราสามารถที่จะเห็นประตูของรถคันนี้ นี่ทุกคนเป็นภาพของประตูรถ คันนี้นะทุกคน นี่คนนี้ก็เจอเหมือนกันนะ แต่คนนี้สีเหลืองคนนี้สีส้ม อ๋อไม่อาจจะเป็นแบบมุมการถ่ายนะทุกคนสีเลยเปลี่ยน แต่ว่าดูจากประตูเนี่ยทุกคน มันเหมือนกับรถรุ่นนี้มากนะทุกคนที่เขาเอาภาพมาลงนี่แหละนี่ ทุกคนคงยังงงนะเฮ้ยรถอะไรวะรถอะไรวะ ไม่เคยเห็นมาก่อน มันเป็นรถจากอเมริกานะคนชื่อว่าเวดอนะคน รุ่นนี้ก็เวดอ G35 นะ นี่ประตูแบบเดียวกันเลยนะทุกคนลองดูดีๆนี่ประตูแบบนี้นะ กับอันนี้ แค่ว่าประตูจะเหมือนจะมีแบบเป็นโครงมากั้นไว้นะแต่ว่า ดูจากทรงแล้วอะ ใกล้เคียงนะผมว่าเหมือนมาก ก็อาจจะเป็นเจ้ารถคันนี้นะคนเวดอ G35 เป็นรถที่แบบเท่มาก ผมชอบมากเลยคันนี้เห็นมันอยู่ในเฟซอะไรแบบนั้นแหละอยู่ตามกลุ่มเฟซนะทุกคน คันนี้นะซึ่งก็โอเคนะทุกคนสุดสัปดาห์นี้นะอาจจะมีกิจกรรมใหม่ที่มานะทุกคน ซึ่งผมว่าก็น่าจะเป็นวันเสาร์เหมือนเดิมนะ ก็รอดูนะทุกคนว่ารถจะเป็นยังไงนะแต่ว่าที่แน่ๆเลยผมว่ารถหน้าตาเหมือนกับคันนี้มาก นี่เหมือนไลแคนคันนี้มากนะทุกคน แต่ว่ารถที่ผมพูดเนี่ยมันเป็นรถจากอเมริกานะเวดอ G35 เท่มากผมก็ทุกคนแบบก็สามารถติดตามผมนะทุกคนเพื่อที่จะดูกิจกรรมใหม่ที่กำลังมานะทุกคน ผมจะรีบทำคลิปแล้วก็รีบมา ให้ทุกคนเห็น ชิ้นส่วนต่างๆนะทุกคน โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็แบบคงไม่มีอะไรมากนะทุกคนผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนเจอกันสุดสัปดาห์นี้นะทุกคนผมก็จะแบบรีบมาทำคลิป ล่าชิ้นส่วนนะทุกคน นะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนผมไปเลยนะ